ผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2022/2023 สัปดาห์ที่ 5 คืนวันอังคารที่ 30 สิงหาคม 2565 ฟูแล่มชนะไบรตัน 2-1 คริสตัลพาเลซเสมอเบรนท์ฟอร์ด 1-1 เซาท์แฮมป์ตันชนะเชลซี 2-1 ลีดยูไนเต็ดเสมอกับเอฟเวอร์ตัน 1-1 คืนวันพุธที่ 31 สิงหาคม 2565 อาร์เซนอลชนะแอสตันวิลล่า 2-1 แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 6-0 บอร์นมัธเสมอวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ 0-0 เวสต์แฮมเสมอท็อตแนมฮอสเปอร์ 1-1 และลิเวอร์พูลชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 2-1 คืนวันพฤหัสบดีที่ 1 กันยายน 2565 เลสเตอร์ซิตี้แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 0-1